สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีรุ่นนะคะที่เตรียมจัดส่งนะคะนำมาฝากกันเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ก็จะมีตัวที่เป็น Lamy Limited ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะในคลิปต่างๆเนี่ยที่เราลงนะคะ จะเป็นปากกาที่เป็นตัวด้ามโลหะ เราใช้วิธีการทำชื่อโดยวิธีเลเซอร์นะคะ แบบตัวอย่างตามนี้เลยนะคะ ในคลิปนี้เรามีตัวอย่างที่ใช้งานแกะสลักมาให้ชมกันด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Limited ของปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสอง เป็น Lamy Collection Safari นะคะสำหรับในรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นตัวเอ่อออกเป็นเนื้อพลาสติกเนื้อทรายแบบนี้นะคะ จะมีเนื้อผิวเขาดูใกล้ๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ Safari รุ่นนี้นะคะ Collection สองพันยี่สิบสอง เป็นชุด Limited Edition นะคะ ก็ทำออกมาด้วยกัน สอง สี เป็นสีครีม and Strawberry นะคะ ก็จะเข้าเป็นเซตเดียวกันนะคะสำหรับกล่องเนี่ยเขาก็จะมาเป็นตัวกล่อง Limited สไตล์เป็นญี่ปุ่น Japanese Style นะคะ แล้วก็ตัวด้ามของตัวด้ามสีครีมนะคะ ก็จะมาตัวพร้อมกับตัวถุงที่เป็นถุงแบรนด์ของเขานะคะ สีเดียวกันกับตัวด้ามสำหรับตัวสีสตรอเบอรี่นะคะ ก็มาเป็นตัวถุงแบบเดียวกันเช่นเดียวกันนะคะ นี้พอเป็นตัวรุ่น Safari นะคะ วิธีการทำชื่อนะคะ เราก็จะทำด้วยวิธีการแกะสลักอ่าซูมดูนะคะ เวลาแกะสลักเราจะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวฟอนต์สองนะคะ ก็คือสำหรับการแกะสลักเนี่ยเราจะทำวิธีการแกะนะคะ เราใช้วิธีการแกะในที่ช็อปนะคะ ก็สำหรับตัวรุ่นงานแกะสลักจะมีฟอนต์ให้เลือกประมาณ หก ฟอนต์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์สองได้ประมาณนี้ คราวนี้ในส่วนของงานแกะสลักเนี่ยเราอาจจะทำสัญลักษณ์หรือว่าพวกตัวรูปหัวใจอะไรไม่ได้นะคะ ก็จะได้เป็นชื่อประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวด้ามของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีเขียนเป็นด้านล่างเป็น Made in เยอรมันนะคะ ตามนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวหัว Rollerball นะคะ สีครีมรหัส number เขาก็ประมาณนี้ ก็มาพร้อมแพ็กเกจกล่องที่เป็นตัวกล่อง Limited นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูรุ่นต่อไปกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Lamy นะคะ All Star นะคะ ตัวรุ่น All Star เนี่ยจะเป็นเนื้อที่เป็นอลูมิเนียมนะคะสำหรับตัว Collection เมื่อกี้เป็น Safari นะคะ ก็จะเป็นตัวเนื้อที่เป็นเนื้อพลาสติกแบบเนื้อทรายนะคะนี้วันนี้เรามีตัวอย่างของ All Star ให้ดูสีสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีสีที่เป็นสีสียอดฮิตเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าสั่ง พร้อมกันเลยนะคะทำชื่อแบบเดียวกัน อันนี้ใช้วิธีการเลเซอร์นะคะ บนตัวด้ามที่เป็น All Star นะคะ โลหะพวกนี้เราสามารถที่จะทำชื่อโดยการเลเซอร์ได้นะคะ เดี๋ยวเราเรียงสีกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีกาไฟ อ่า สี black สี blue นะคะ ก็ สำหรับ Ocean Blue นะคะ ก็สามสีนี้จะเป็นสี base ที่ขายดี แล้วก็ขายดีตลอดนะคะ ที่เป็นสียอดฮิต ตัวนี้จะเป็นสี limited ของ สองพันสิบเก้า ประมาณนี้หรือ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าสีเอ่อที่เป็นสีทูมารีนนะคะ ออกเป็นฟ้าเขียวแบบนี้ ก็สีสวย อ่า ก็จะตีตา Made in เยอรมันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของชื่อแบรนด์ นะคะ Lamy ตรงนี้ สำหรับตัวน้ำหมึกนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะมาเป็นตัวหมึก หมึก Rollerball นะคะ ใช้เป็นหมึก เอ็ม หกสาม ก็สามารถที่จะทำชื่อได้ โอเค ตัวถัดมานะคะ เราก็จะดูเป็นตัวแบรนด์ปากกา Cross นะคะสำหรับตัว Cross นะคะ วันนี้มีให้ชม สอง รุ่น สอง รุ่นนี้เป็นตัวสีดำเงานะคะ อะไหล่เงินเหมือนกันนะคะ อ่า แบรนด์ Cross เช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นคนละโมเดลก็คือดูลักษณะจะค่อนข้างแตกต่างกันมากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Cross Century นะคะ ด้าม slim ตัวนี้เป็น Cross Conventine นะคะ ตัวด้ามจะค่อนข้างใหญ่นะคะ จับถนัดมือหน่อย สำหรับคนมือใหญ่นะคะ เราก็สามารถที่จะทำชื่อลงไปได้ ลักษณะตัวด้ามการใช้งานเป็นหมุนแบบเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่า ทรงจะผอมกว่า Cross Century นะคะ ตัวด้ามจะค่อนข้างเล็กนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบปากกาไซส์ slim ตรงนี้ก็จะมี เขียนโลโก้แบรนด์อยู่ ถัดมานะคะ เรามาชมในส่วนของตัวปากกา Parker ไอ เอ็ม นะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ ตัวด้ามสีดำเงาอะไหล่สีทอง ก็สำหรับตัวนี้ใช้งานก็เป็นตัวเปิดปลอกเช่นเดียวกัน แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นตัว jotter นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว jotter อ่า Jotter นะคะเป็นโมเดลเดียวกันแต่ว่ามันจะต่างคอลเลกชันกันนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะคะอ่าเป็นตัว Two Tone ก็คือ Jotter Stainless แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว body สีนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า Jotter Standard ซึ่งตรงนี้จะเป็นเนื้อพลาสติกนะคะ ขนาดก็จะเท่ากันกับตัว Jotter Premium ตัวนี้จะเป็น Collection London Architect นะคะ เป็นตัวด้าม body แดง แล้วก็มีลวดลายตรงนี้ ไซส์ขนาดของ Jotter เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ ไซส์นี้ นี่ทำไมตัวด้ามนี้จะค่อนข้างใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Collection Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามจะค่อนข้างทรงใหญ่กว่า นี้ คอลเลกชันนี้มีออกมาเป็นสีเงิน สีชมพู เอ่อ เขาเรียกว่า pink gold นะคะ สีทองแล้วก็สีดำ ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นตัวสีเงินทั้งด้าม ก็สามารถใส่ชื่อได้เช่นเดียวกัน สำหรับ Jotter Standard นะคะ body ตัวสีดำนะคะ ก็เป็นตัวสียอดฮิตนะคะ ตอนนี้ก็ คอลเลกชัน ตัว Jotter Standard เนี่ยทำออกมารุ่นใหม่ๆนะคะ จะเน้นเป็นสีพาสเทลเยอะขึ้นแล้วนะคะ สีเบจอย่างเช่นน้ำเงินดำเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าจะเลิกผลิตแล้วนะคะสำหรับตัวสีพวกนี้ ถัดมานะคะจะเป็นตัวแบรนด์ Pentel นะคะ วันนี้ก็มีมาให้ชม สอง โมเดล ตัวนี้เป็น Pentel Alloy นะคะ ก็เป็นตัวด้าม Alloy อลูมิเนียมแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเลเซอร์ชื่อได้เช่นเดียวกัน ใช้เป็นน้ำหมึกเจลนะคะสำหรับ body ตัวนี้ สีฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น body สีดำ เป็น Energel เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Energel Metal นะคะ ก็จะมีตัวด้ามดำน้ำเงินแล้วก็แดงนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยจะเป็นตัวด้ามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จับอยู่ประมาณหก หกเหลี่ยมนะคะ อ่าก็สามารถใช้งานได้ เปลี่ยนเจลได้ง่ายๆนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำตัวอย่างมาฝากกันประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูแบรนด์อื่นๆนะคะ สามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ YouTube ช่อง penbrandname นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกแบรนด์ต่างๆที่เราต้องการชมได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ